สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับรีวิว TOYOTA REVO สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ สองจุดสี่ Mid Z Edition นะคะ คันนี้หน้าใหม่แล้วล้อแม็กได้แบบนี้เลย คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ สีเทาอ่า ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ ยูโรไฟว์แล้วด้วย กระจกปรับไฟฟ้า คันนี้ตัวมิดนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆ เก้าพันห้าร้อย กิโล ไมล์แท้ ไมล์จริงค่ะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ หน้าจอเดิมค่ะ ระบบแอร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดานะลูกค้ารุ่นนี้ เบาะผ้ารอบคันเลยนะคะ คันนี้ก็คือสภาพน้องๆป้ายแดงสวยใหม่กริบแบบนี้เลย ข้างหลังก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันขึ้นลงค่อนข้างสะดวกเลยนะลูกค้า อ่า นี่เลยแบบนี้เลยนะ ไม่มีช้ำนะคะ คันนี้สวยนะลูกค้า อ่า คันนี้ก็คือเดิมๆค่ะ ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างเรามีให้ครบนะคะ นี่เลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูรถได้เลย อยู่จังหวัดนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ร้านเปิดบริการทุกวัน เสาร์อาทิตย์เปิดปกติวันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็เปิดนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางเข้ามาทางร้านมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีทุกจังหวัดเลยนะคะ ฟรีให้ไม่มีค่าบริการไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าเครื่องยนต์คันนี้ สองจุดสี่ นะคะ เป็นเครื่องยูโรไฟว์แล้วลูกค้ารับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมทุกอย่างนะคะ ทางร้านไม่มีกรอไมล์นะ ไมล์แท้ทุกคัน ซื้อไปสามารถนำเข้าศูนย์ warranty ของ โตโยต้าได้ตามปกตินะ ลูกค้าดูด้วยตาเปล่าแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ เดิมๆหมดเลยทุกอย่างนะอ่ามากันถึงราคาดีกว่าลูกค้าคันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ ประตู สองจุดสี่ Mid Z Edition เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อเบอร์โทรหรือทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ